สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปวิดีโอดีๆกับสาวน้ำยืนที่ช่อง YouTube อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืนค่ะคือเก่าเหมือนเดิมใส่ช่วงเวลาที่อยู่บ้านอยู่ในบ้านมาทักทายกับพี่น้องเพื่อให้เฮาได้คุ้นเคยได้ฮู้จักกันยิ่งๆขึ้นไปนะคะแล้วก็ถือเอาช่องทางโอกาสหม่องนี้มาขอบคุณพี่น้องในส่วนที่สาวน้ำยืนได้มีโอกาสออกไปถ่ายทำคลิปวิดีโอได้ไปเบิงได้ไปออนซอนแต่ละสวนแต่ละฟาร์มเคล็ดลับดีๆที่ท่านแบ่งปันมีมาฝากมาตอนพี่น้องนะคะถือช่องทางโอกาสหม่องนี้เป็นการขอบคุณทุกสวนทุกท่านเลยแล้วกันนะคะขอบคุณของฝากของตอนทั้งจากในสวนทั้งจากทุกหม่องบ่อนที่พี่น้องได้ให้สาวน้ำยืนมานะคะมื้อนี้คือกันพี่น้องสาวน้ำยืนต้องฟ้าวมาเฮ็ดคลิปนี้เนื่องจากว่ามื้อวานนี้สาวน้ำยืนไปเอาบักพริกแซงนะคะซึ่งมีโอกาสได้ไปถ่ายสวนเกษตรผสมผสานของแม่สอนบ้านสว่างโนนโพ ตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ไปถ่ายบักพริกแซงพี่น้องในสวนเกษตรผสมผสานมีหลายอย่างแต่ว่าพริกแซงที่แม่สอนปลูกแม่สอนจะปลูกอยู่ในยางรถนะคะพี่น้องคือบ่แม่นปลูกใส่ยางรถปลูกใส่ คือภาชนะเนาะ <laughs> คือเอายางรถมายาง มาตัดแล้วก็ปีนยางออกแล้วเคล็ดลับที่แม่สอนแบ่งปันก็คือ ดินที่ใส่ปลูกแม่สอนว่าต้องไปขุดเอาดินโพนดินโพนน้ำหัวไร่ปลายนาเฮาในตรงหน้าที่เป็นโพน ขุดเอา หิวมาหาบมาเพื่อเอามาใส่ในวงล้อยางรถที่เตรียมไว้แล้วก็อาจจะผสม ขี้งัวลงไปประมาณนั้นขี้ไก่จังซี่เนาะคือคลุกเคล้าเข้าไปส่วนการดูแลบ่ได้มีหยังเลยแม่สอนว่าคือดินโพนเขาจะบ่ค่อยหึมน้ำยามฝนตกหลายๆน้ำก็จะบ่หึมคือเฮ็ดให้ต้นพริกสามารถเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็สูงสูงท่วมหัวคนพุ่นละเนาะสูงใหญ่ไปเรื่อยๆคือเบิดรุ่นนี้ไปต่อรุ่นนี้แตกต่อแตกดอกต่อตลอดนี่จะควบปีแล้วพี่น้องค่ะที่แม่สอนปลูกไว้ประมาณสัก20วงล้อรถยนต์ได้ แต่ว่ายังแตกดอกไม้สนั่นอยู่นะเมื่อวานนี้ที่สาวน้ำยืนไปเห็นขนาดแม่เก็บขายตลอด แม่สอนบอกว่าจะเก็บขายทุกวันเสาร์ เสาละคุถัง คุถังดำเฮาน่ะค่ะพี่น้องเบอร์ 16 เพิ่นว่าเต็มหั่นมื้อเสาละคุถัง แล้วนอกจากนั้นก็ยังเก็บให้พี่น้อง พี่น้องมาเก็บกินเก็บ คือแล้วแต่ไผสิเก็บเอาว่าซั่นเนาะ อันพี่น้องมาก็ถือถุงหิ้วใส่ต้นบักพริกโลดว่าซั่นเนาะ คือจั่งสาวน้ำยืนนี่ก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ที่แม่ตากไว้ให้บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง เป็นพริกแห้งนี่ประมาณ 1 กิโลกรัม แต่ว่าเป็นพริกดิบก็ต้องหลายกว่านี้แม่นบ่คะ แสดงว่าแม่ก็เก็บบักหลาย เก็บอยู่ตลอด เป็นอยู่ตลอด เป็นเบิดปี แม่ใช้คำว่าแบบนี้ เป็นอยู่ตลอดทั้งปี หลายคนเห็นก็เลยออนซอนนำ แม่ก็จริงๆ สาวน้ำยืนขอซื้อ คือก่อนหน้านี้เขาไปหาแม่ บอกว่าแม่คะ เก็บบักพริกไว้ให้ตากแห้ง หนูรบกวนแน่ แฟนคลับหนูอยากได้ รบกวนตากแห้งให้แน่ เดี๋ยวหนูจะมาขอซื้อนำจักกิโลจั่งซี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปให้แฟนคลับไปแจกฟรีจั่งซี้เนาะ พอเพิ่นได้ยินแบบนี้ เพิ่นก็บ่ให้สาวน้ำยืนซื้อเลยพี่น้อง ก็ต้องขอบคุณแม่สอนหลายๆนะคะ บอกว่าเอาไปแบ่งปันพี่น้องเฮาเลย ก็เลยบอกกับแม่ไปว่า ถ้าว่าซั่นแม่เป็นบักพริก สาวน้ำยืนเป็นค่าส่ง แต่ว่าสาวน้ำยืนมาเบิ่งค่าส่งแล้วพี่น้อง มื้อนี้จั่งฟ้าวมาปิดคลิป เนื่องจากว่าที่แรกสาวน้ำยืนก็คิดว่า เออเนาะ ตอนสาวน้ำยืนแจกในบักบวบ แต่ว่าตอนนั้นสาวน้ำยืนก็มีบักบวบจำกัด มาให้พี่น้องเห็นก่อน ว่ามีอยู่สี่หน่วยเนาะ อาจจะได้บ่หลาย กะพอดีปิดรับทันตอนนั้นพี่น้อง แจ้งเข้ามาแค่ 20 คน ก็เลยส่งให้ ซึ่งค่าส่งส่งผ่านเคอรี่ สาวน้ำยืนจ่ายเงินค่าส่งอยู่ 30 บาทต่อคน สาวน้ำยืนก็เลยคิดว่า เออ บักพริกเนี่ย เบิดหลายก็บ่น่าจะบ่เกิน 50 คนที่อยากได้เข้ามา แต่ปรากฏว่าแค่มื้อเดียวพี่น้อง รายชื่อตอนนี้ที่สาวน้ำยืนจดไว้ 350 คน สาวน้ำยืนก็เลยว่า สิขออนุญาตพี่น้องจั่งซี้เด้อค่ะ คือบักฟรีแล้วล่ะพี่น้องค่ะ ถ้าคูณ 300 คน ค่าส่ง 10,500 บาท สาวน้ำยืนก็เลยว่าสาวน้ำยืนบ่น่าสิไหวในส่วนนี้ ก็เลยจะมาบอกพี่น้องว่าวิธีการส่ง สาวน้ำยืนจะขออนุญาตเปลี่ยนช่องทาง บ่เป็นเคอรี่เด้อค่ะเด้อ สาวน้ำยืนจะเอาพริกเนี่ย เอาพริกออกจาก ใส่ คือถุง ฟ้าว เบิ่งค่ำนี่ฟ้าวไปหาถุงน้อยๆที่ใส่ในบัก บ่เห็นเบิดน่ะนะค่ะ ก็เลยได้ซื้อตัวนี้มาก่อน ก็อาจจะใส่ถุงแต่ละคน จักสิพอบ่ ถ้าบ่พอนี่ อาจจะมีผู้รายชื่อหลังๆ สาวน้ำยืนจะให้แม่สอนเพิ่นอีก แต่ต้องซื้อแล้วนะคะ คือจะต้องซื้อให้ได้ ซื้อแล้วก็เอามาให้พี่น้อง คือจะทยอยตามผู้ที่ซื้อเข้ามาก่อนหลังค่ะเด้อ แล้วก็ขออนุญาตปิดรับนะคะ แค่ 350 คน เพราะว่า คือบ่ไหวพี่น้องคะ คือถ้าหลายกว่านี้สาวน้ำยืนกะกำลังบ่ถึงน่ะนะคะ คือสาวน้ำยืนบ่คิดว่าพี่น้องจะทักเข้ามาหลายปานนี้ ดีใจเด้ค่ะพี่น้อง ดีใจ แต่ว่ามาเห็นค่าส่งแล้ว 350 คนเนาะ 350 คน คูณ 30 บาท มัน 10,500 บาท สาวน้ำยืนขออนุญาตเปลี่ยนช่องทางการส่ง จะบ่ส่งผ่านเคอรี่ จะส่งเป็นจดหมายเด้อพี่น้องเด้อ จะไปซื้อซองจดหมาย แล้วก็จะเอาพริกนี่ใส่เข้าไป ก็จะติดสแตมป์ ยังส่งได้บ่คะคู่มื้อนี้ สาวน้ำยืนบ่ได้เขียนจดหมายมานี่หลายสิบปี ยังมีบริการตัวนี้อยู่เด้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ถามคนมีค่าแล้วเพิ่นว่ามีอยู่ เพิ่นว่า เอา ก็น่าจะมีอยู่นะ สาวน้ำยืนจะใช้วิธีนี้ ถ้ามันตกหล่นหายหรือว่ามันบ่ฮอดมือผู้รับ สาวน้ำยืนจะส่งวันที่ 25 กรกฎาคม ให้พี่น้องนับจั่งซี้นะคะ สาวน้ำ โอ้ บ่แม่น 25 เดี๋ยว แม่นบ่ เดี๋ยวเด้อค่ะ พอดีบ่ได้เบิ่งวันที่ สาวน้ำยืนจะส่ง แม่นค่ะ วันที่ 25 กรกฎาคม เอาจั่งซี้พี่น้อง ถ้าฮอดสิ้นเดือนนี้ เริ่มต้น 1 สิงหาคมปั๊บ ถ้าแม่นพี่น้องผู้ใดบ่ได้รับที่แจ้งชื่อไว้แล้วนะคะ รบกวนให้ทักกลับหาสาวน้ำยืนอีกเทื่อหนึ่ง น่าจะผิดพลาดเรื่องการส่งก็คืออาจจะหล่นหาย เพราะว่าสาวน้ำยืนจะส่งรูปแบบธรรมดา เป็นเหมือนจดหมายน่ะนะพี่น้อง เพราะว่านั่นก็สแตมป์จักบาทคะคู่มื้อ สาวน้ำยืนบ่แน่ใจ เอาจั่งซี้ซะ เบ็ดเสร็จบ่น่าจะเกินคนละ 5 บาทเนาะ 350 คน คูณ 5 บาท ก็ยังไคแน่จั่งซี้นะ <laughs> แต่ก็ต้องขอบคุณค่ะ ได้หลายท่านบอกว่า อันให้ออกค่าส่งเองได้บ่ สาวน้ำยืนเกรงใจสาวน้ำยืน คือได้เว้าไปแล้วว่า อยากให้พี่น้อง ให้สาวน้ำยืนใช้วิธีนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คือจะส่งให้ ถ้ามันหล่นหายหรือว่ามันเกิดผิดพลาดประการใดที่พี่น้องบ่ได้รับ ให้วันที่ 1 สิงหาคม ทักกลับมาหาสาวน้ำยืนอีกเทื่อหนึ่งนะคะ จะทำการส่งให้ใหม่ แล้วก็อาจจะผู้ที่พริกบ่พอในรอบนี้ก็จั่งว่ากัน ถ้าพอจั่งใดก็ส่งไปก่อน ก็น่าจะได้คนละประมาณนี้นะคะ อ่ะ บ่ฮู้ว่าจักหน่วยก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิพอได้ปลูกเป็นแนวเป็นพันธุ์กันอยู่ดอกเนาะ ก็สิได้คิดฮอดกัน เก็บบักพริกยามใดก็สิได้คิดฮอดว่า โอ้ ได้จากสาวน้ำยืนตลาดจั่งซี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ดีใจนะคะ ที่พี่น้องทักมา 350 คน เอ๊ะ บ่ได้เฮ็ดตามกติกาเฮาหรือเปล่าเนาะ สาวน้ำยืนบอกว่าฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์หนึ่งคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ผู้ที่อยากได้ เพราะว่าสาวน้ำยืนไปอ่านคอมเมนต์ คอมเมนต์ก็คือจั่งบ่ถึง 350 แต่ว่ารายชื่อมา บางคนโทรมา แม่อยากได้พริกแซง คืออาจจะบ่ได้ไปพิมพ์น่ะนะคะ ก็บ่เป็นหยัง ก็รบกวนพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจโดยการทักทายใต้คลิปวิดีโอนำ แล้วก็ขอบคุณทุกท่าน ทุกสวน ทุกฟาร์ม ขอบคุณผู้ติดตามที่เป็นกำลังใจซอยสาวน้ำยืนนะคะ เคียงข้างค่อยๆย่างไปนำกันเรื่อยๆนะคะ คือทำเต็มที่ ทำสุดความสามารถนะคะ แต่ว่าจะไปได้ไกลส่ำใด พี่น้องจะมักนำส่ำใด ขึ้นอยู่กับตัวพี่น้องพิจารณาค่ะ หม่องนี้สาวน้ำยืนขอบคุณแล้วก็ดีใจ <laughs> ที่พี่น้องทักมาหลายปานนี้ แต่ว่าขอปิดรับเด้อค่ะเด้อ ปิดรับ 350 คน คือถ้ามาอีกก็อาจจะมีอยู่ค่ะ เห็นทักมาก็คงจะบ่เกิน 400 คน สาวน้ำยืนคิดว่านะ เพราะว่าบ่ทันได้เปิดไลน์อ่านเลย ยังมีอีกหลายเลยกะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ดีใจ <laughs> ดีใจอีหลี เดี๋ยวส่งให้นะคะ นี่ เดี๋ยวส่งให้ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ